สวัสดีค่ะพ้อกับช่องยายมงอีกแล้วค่ะ กับบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอากาศดีดี มาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกคือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า นี่ค่ะมื้อนี้เฮ็ดลาบงัวค่ะ นี่ค่ะ ลาบงัวมื้อนี้ยายมงสิเฮ็ดลาบงัวเหนียว เฮ็ดแบบเหนียวๆค่ะ อันนี้เป็นชิ้นงัว ฟักเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเชียงในมีตับมันเทน่าพร้อมค่ะ ว่าแม่นสามสามสิบกีบค่ะยายมงว่าผิดนะคะ มื้อนี้เฮ็ดสิหลายเติบค่ะ เป็นหลายคน ใส่เพียลงไปเลยค่ะ เพียต้มสุกค่ะ กรองเรียบร้อยค่ะ ผู้เฒ่าแขวบ่มีปานใดค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นลาบเหนียว เลือดลงไปเลยค่ะ นี่บีค่ะขมๆเลยค่ะมื้อนี้ ชูรสค่ะ เกลือ พี่น้องเด้อ ลาบงัวยามมื้อเช้ากับยายมงเด้อค่ะมื้อนี้ เฮ็ดใจเย็นๆพี่น้อง พริกป่นลงไปค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเป็นลาบเหนียวแซ่บๆค่ะพี่น้องแบบ โบราณโบราณจักหน่อยสมัยเก่ามักลาบเหนียวค่ะ ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ แม่ แม่ไปเอาเงิน อันแม่ใบประกูดในตู้ ปลาค่ะ ลงใส่ข้าวคั่วสิหน่อยค่ะเพิ่มข้าวคั่วลงไป ที่จักน้อยค่ะ คนให้เข้ากันครับพี่น้องให้มันเป็นเหนียวเหนียว ลาบฟัก เหนียวเหนียว สมัยโบราณค่ะ ค่ะคนให้แตะให้เข้ากัน เหนียวเหนียวค่ะ ซิมค่ะ ซิมมึงรสชาติก่อนค่ะ เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ หอมลงไปเลยค่ะ กล้องก็อยากมืดค่ะพี่น้อง ยายเปิดไฟให้เนี่ย เสียบปลั๊ก กล้องมืดค่ะพี่น้องไม่เห็นหุง ค่ะ มีคนจับกล้องให้ค่ะพี่น้อง เห็นหุงเลย จ้าเห็นแล้ว เปิดไฟแล้วค่ะ หอมแดงลงไปเลย ลูกโดดค่ะ
นั่นก็คุณตะเกียงโค
ผักซี่ต้นหอม ลงไปค่ะ ได้หมูซอยใบมะกรูด ตั้งค่ะ
ยังจะเนาะ อย่าง
ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตาลาบงัว ออกมาแจ้งๆค่ะ ลาบงัวแบบเหนียวค่ะมื้อนี้ คนให้เข้ากันค่ะ ลาบงัวแบบเหนียวๆขมๆค่ะ เฮ็ดแบบกินบ้านๆเฮ็ดกินแบบบ้านๆของเรานี่แหละพี่น้อง ง่ายๆ คนดีๆให้เข้ากันคักๆค่ะ มันสิได้เหนียวค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลาบงัว แซ่บๆเหนียวๆของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เอายังอยู่
ตักใส่ถาดแล้วค่ะ
ว่าก็เลยว่ามันหลายปวด กูมันบ่เอา ยังมาของพวง
นี่ค่ะพี่น้อง ใบม่วงกับผักติ๋วค่ะ กินกับลาบก็ได้
มันเป็นอย่างนี้บอก
เป็นผักสมัยก่อนค่ะใบม่วง คล้ายๆกับผักติ๋วแหละค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบหัวหมอปัญญาของเขาค่ะ ลาบหัวแบบเหนียวๆ หมอใหญ่เลยค่ะถาดใหญ่เลยค่ะ
เอาแบบช่วง
นี่ค่ะใบสะระแหน่ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ กินแก้มค่ะ พริกลูกโดด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลาบงัวแบบเหนียวๆสูตรโบราณโบราณค่ะ คุยกินแซ่บๆยามมื้อเช้าค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สวัสดีค่ะ